สำหรับลิ้นที่ให้ไปนะครับ จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งตัว ใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ กับน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ จะอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้ เป็นลิ้นปิดเปิดข้าวสารข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็น็อตหนึ่งตัวครับ กันหลุดครับน็อตตัวนี้ แบบนี้ครับ
โอเค
แล้วก็จะมีถุงผ้า สองผืน กับกระปุกใส่ลำเอ้ยใส่มอดหนึ่งตัวนะครับ กระปุกใส่มอดจะแขวนทางด้านหลังแบบนี้นะครับ แขวนเข้าไปเลยครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนถุงผ้า หนึ่งผืนนะครับ ผืนนี้จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้
เป็นทางออกเข้ารีบนะช่าง
ครับเป็นทางออกข้าวลีบครับตรงนี้ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ มัดได้เลยครับตรงนี้ ส่วนอีกหนึ่งผืนนะครับ จะเป็นของโม่บดนะครับ ตัวนี้ จะเป็นผืนยาวนะครับ จะใส่เข้ากับตรงนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดได้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ